โอ้ยครับพี่เฉินอัดแล้วครับโอ้ยของใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย โอ้ยใหญ่มากครับตัวนี้โอ้ยสองโล อย่าจนโอ้ยอัดเข้ามา อัดเข้ามาครับพี่เฉินตัวนี้ครับ โอ้ยเฉินหลงอัด โอ้ยปลาใหญ่มากครับสองโลตัวนี้ โอ้ยพี่เฉินจ่อเลยวิ่งนะ จะจ่าไปไอ้ออกไปจ่อเร็วตัวเดียวดอก นิ่งๆไว้อัดไป โอ้ยครับ โอ้ยปลาว่าเร็วโอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่นัดครับตัวนี้โอ้โหพี่เฉินประมาณแล้วครับโอ้โหเฉินหลง อย่านักล่าครับตัวนี้ครับขึ้นมาโชว์ครับโอ้โห เกินเกินเกินปานเลยอัดกันมากล้ามาอัดกันมาเลยเลย อัดกันมาครับ พี่เฉินครับประมาณครับมือมืออัดครับอัดโอ้ยดูท่า ดูปลาครับปลาวิ่งแล้วโอ้โห โอ้ยครับลอยมาแล้วอัดมาช้าๆพี่เฉินอัดมา พี่เฉินพี่เฉิน นิ่งๆมาอัดมาเรื่อยๆครับพี่เฉินครับ อัดมาเรื่อยๆโอ้โหดูปลาลอยแล้วครับ ตัวนี้ สวยงามมากครับ แม่ โอ้โหอัดไม่เก้าอัดมาเลยอัดมาอัดมาครับโอ้โหใหญ่มากหมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาโอ้ยติดกลางปากสวยงามมากเลยหมดแรงแล้วเร็วๆเข้ามา โอ้โหครับ ปลาหมดแรงครับตัวนี้อัดเข้ามาพี่เฉินเร็วๆอัดเข้ามาครับพี่เฉิน โอ้โหดูรอยครับโอ้โห ไหนเอาหมดแรงเปลือตัวได้ <laughs> อัดเข้ามาเร็ว อัดเข้ามาโอ้โหเละปลาด่ะอือหือ โอ้ย พี่เจินไหนอ่ะตัวอัดเข้ามาตาพี่เจินเมกเมกาไปตะกี้ก่อน เมกาไปตะกี้ก่อน เมกาไปตะกี้ก่อนเมกัน โอ้ยเลยพี่เจินอัดเปลือปลาออกปากเดียว น้อยเอาไม่ก้าวเลยอ่ะโอ้ยวิ่งออกแล้วดูโอ้โห อัดมาเร็วอัดมาอัดมาอัดก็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 มาเฮ้ยพี่เฉินได้ ไอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ตัวนี้ครับ <laughs> อลังการอ่านสร้างอีกแล้วครับพี่เฉิน ทุบสถิติอีกแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหปลาตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่แบบอลังการเลยครับโอ้โหหนักมาก หนักมากพี่เฉินนะครับทำงานตัวนี้โอ้ ไม่น่าเชื่อพี่เฉิน ไอ้ยอโอ้ยอแม่เอ้ยจอด โอ้อลังการเลยตัวนี้อือหือ โอ้โห เหลือเชื่อครับตัวนี้ครับใหญ่ใหญ่ครับใหญ่จริงๆ